สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสันติสุขเต็มล้นมาบตาพุธนะครับในสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม ปี 2020 นะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้ อยู่ด้วยกันนะครับโดยพระคุณความรักของพระเจ้าสัปดาห์นี้ผมกลับลงมาจากการเดินทางนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์นิดหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ปรับเปลี่ยน จะไม่ จัดแต่งสีผมอะไรใดๆก็ตามนะครับก็ <laughs> เป็นโอกาสแห่งความรักของพระเจ้านะครับที่ได้นำเรานะครับก็อาจจะแปลกหูแปลกตาพี่น้องไปนิดนึงแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับในทุกๆครั้งที่ความรักของพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับเรานั้นเราเต็มไปด้วยความหวังใจเสมอครับพี่น้องครับก่อนเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสในสัปดาห์ที่เราจะได้พบกันนะครับที่คริสตจักรของเรา อยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับด้วยพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่15ข้อที่4จนถึงข้อที่13นะครับถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกให้กับเราเพื่อที่เราจะเตรียมชีวิตพร้อม ต้อนรับองค์พระกุมารน้อยนะครับผู้ทรงเสด็จมาในช่วงวันคริสต์มาสถ้อยคำของพระเจ้า ในวันนี้บอกและหนุนใจเราอย่างไรนั้นขอให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับพระธรรมโรมบทที่15ข้อที่4จนถึงข้อที่13ถ้อยคำของพระเจ้าได้ทรงตรัสท่ามกลางเราอย่างนี้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจด้วยพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าแห่งความเพียรและความชูใจทรงโปรดช่วยให้ท่านมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามอย่างพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ข่าวประเสริฐไปถึงชนต่างชาติเหตุฉะนั้น จงต้อนรับกันและกันเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับท่านเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้าหมายว่าพระคริสต์ได้ทรงเสด็จมายังพวกที่เข้าสุนัตเพื่อเห็นแก่ความสัตย์จริงของพระเจ้า เพื่อจะดำรงพระสัญญาที่ประทานไว้กับบรรดาอัครปิตานั้น และเพื่อให้ชนต่างชาติได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพราะพระเมตตาของพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า และมีคำกล่าวอีกว่าประชาชาติทั้งหลายเอ๋ยจงชื่นชมยินดีกับชนชาติของพระองค์แล้วยังมีคำกล่าวอีกว่าประชาชาติทั้งปวงเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดและให้ชนชาติทั้งหลายยกย่องพระองค์ และอิสยาห์กล่าวอีกว่า รากแห่งเจสซีจะมา คือผู้จะทรงบังเกิดมาครอบครองบรรดาประชาชาติ ประชาชาติทั้งหลายจะมีความหวังในพระองค์ ขอพระเจ้าแห่งความหวังทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ 15 ข้อที่ 4 จนถึงข้อที่ 13 ก็สามารถพูดได้เลยว่าเป็นพระกิตติคุณของพระเจ้าที่ให้เราได้มีความหวังด้วยความชื่นชูในจิตใจของเรา และให้เรามีความพร้อมที่จะเตรียมชีวิตที่จะพร้อมกับการเสด็จมาขององค์พระกุมารเยซู ที่พระองค์เสด็จเข้ามาประทับในจิตใจของเรา เราเชื่อศรัทธาในพระองค์ และพระองค์เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่อที่จะนำข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการปลดปล่อยและการช่วยให้รอดจากพระองค์นั้นมาถึงพวกเราทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับ เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับพวกเราทั้งหลายที่จะได้แบ่งปันความรักและข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านและได้ฟังเมื่อสักครู่ ขอให้เราเตรียมชีวิตของเราพร้อมการเสด็จมาในคริสต์มาสในปี 2020 นี้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเตรียมอะไรบ้างในชีวิตของท่าน ในวันนี้อย่างน้อยๆสัก3สิ่งนะครับที่ขอให้เราได้มีโอกาสคิดถึงและทำการเตรียมในชีวิตของเรา เตรียมอย่างแรกก็คือเตรียมจิตใจของเรานั่นเอง เตรียมจิตใจด้วยความหวังครับ พี่น้องครับ ถ้อยคำของพระเจ้าในข้อ 4 ถึงข้อ 6 ได้พูดถึงให้เราทั้งหลายได้เตรียมจิตเตรียมใจโดยการที่เรามีความหวังใจนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนก็เขียนเพื่อสั่งสอนเราเพื่อว่าเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรเห็นไหมฮะนั่นเป็นข้อแรกที่พระคัมภีร์ได้สอนเราเลยว่า สิ่งที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ก็ไม่ใช่เพื่อทำให้เราท้อแท้หรือหมดหวัง แต่พระคัมภีร์ได้เขียนและบันทึกไว้เพื่อให้เรามีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นคริสต์มาสนี้พี่น้องทั้งหลายครับ จงเตรียมจิตใจของเราให้พร้อมด้วยความหวังใจในพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา เพราะว่าความหวังใจนั้นช่วยเราได้ และความหวังใจนั้นเป็นมาจากพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง และโดยพระวจนะของพระเจ้าทำให้เรามีความหวังใจได้ ผม ถ้าพี่น้องจะสังเกตนะครับ สิ่งที่ผมเองได้มีโอกาสแบ่งปันหนุนใจทุกๆท่าน ผมหนุนใจทุกๆท่าน โดยเน้นที่พระคำของพระเจ้า ไม่ได้ให้ติดยึดอยู่ที่ตัวบุคคล อาจารย์ท่านหนึ่งท่านใด คำสอนหนึ่งคำสอนใดที่อาจจะประยุกต์ปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่อธิบายความพระคำด้วยนะฮะหลายครั้งก็อาจจะอิงมาจากความคิดของมนุษย์ได้แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะกลับไปโดยตรงนั้นคือการกลับไปสู่พระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าเพราะว่าการอธิบายที่ดีที่สุดในการอธิบายพระคัมภีร์ก็คือพระคัมภีร์เองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของเราหวังใจก็ขอให้เราหวังใจโดยพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความหวังที่สูงสุดในชีวิตของเราสดุดีบทที่33ข้อที่6บอกว่าโดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งปวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าเป็นอะไรครับเป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสเป็นลมพระโอษฐ์และโดยลมพระโอษฐ์นั้นแน่นอนเรารู้ว่าแม้แต่ลมพระโอษฐ์หรือว่าพระวจนะของพระเจ้า สวรรค์ได้ถูกสร้างขึ้น แผ่นดินโลกนี้ถูกสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าจะยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากกว่าที่เราจะสามารถหยิบจับจับต้องและนำมาถือครอบครองได้ นอกเหนือจากพระวจนะของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ จึงอยากให้ทุกท่านนะครับเตรียมจิตเตรียมใจของเราในคริสต์มาสนี้ สนใจในถ้อยคำของพระเจ้ารักพระคำของพระเจ้าอ่านพระคำของพระเจ้าและใช้พระคำของพระองค์อย่างดีนั่นเองเพราะว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นของที่ชำระไว้แล้วโดยพระวจนะของพระเจ้าและคำอธิษฐาน พระวจนะของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากนะครับชำระ หลายสิ่งชำระทุกสิ่งก็ว่าได้ให้บริสุทธิ์ได้โดยถ้อยคำของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าก็ชำระชีวิตของเราเพื่อให้เรามีใจเชื่อใจศรัทธาใช่ไหมครับแม้แต่ว่าถ้าเราจะอธิษฐานเราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อเชื่อไว้วางใจที่ไหนครับในพระวจนะของพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าบอกเราชัดเจนเพราะฉะนั้นคริสต์มาสนี้นะครับถ้าเราจะเตรียมชีวิตสู่ความหวังในการที่พระองค์จะเสด็จมาในฐานะของพระกุมารน้อยก็ขอให้เราหวังด้วยการหวังใจหวังใจโดยพระวจนะของพระเจ้าและขอให้เราได้หวังใจโดยที่การที่เราทั้งหลายได้อยู่ร่วมกันเพื่อสามัคคีธรรมเพื่อนมัสการพระเจ้านั่นเองความหวังแบบนี้นะครับจึงทำให้เราทั้งหลายได้เป็นพี่น้องกันความหวังแบบนี้จึงทำให้ผมเองนะครับยังคง คิดถึงอธิษฐานเผื่อและอย่างน้อยนะครับก็ได้ทำการบันทึก คลิปแบบนี้นะครับเพื่อที่จะหนุนใจท่านนะครับก็มากที่สุดเท่าที่ทำได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะร่วมสามัคคีธรรมกับท่านและร่วมนมัสการกับท่านในคริสตจักรของเราสันติสุขเต็มล้นมาบตาพุธของเรานะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้ทำเพื่อพี่น้องโดยตรง พระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่25หนุนใจเราบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นแต่ จงพูดหนุนใจกันให้มากขึ้นเพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วนี่คือความหวังใจที่เราจะหวังใจโดยการสามัคคีธรรมการนมัสการก็คืออะไรครับการที่เราได้อยู่ร่วมกันนะครับการที่เราได้พบปะกันการที่เราได้ใช้เวลาโอกาสซึ่งกันและกันเหตุฉะนั้นจงหนุนใจกันและกันต่างคนต่างก่อกันขึ้นตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ อยู่นั้น <laughs> นะครับอยู่นี้ด้วยนะครับอยู่ที่โบสถ์ของเราที่นี่ด้วย1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ11บอกเราให้เราหนุนใจซึ่งกันและกันช่วยกันก่อกันขึ้นไม่ใช่ทำลายกันลงใช่ไหมครับหลายที่หลายสังคมนะครับแม้แต่สังคม ในชุมชนของการงานของหน้าที่ของตำแหน่งการงานอะไรต่างๆบางที่นะครับหรือแม้แต่ในคริสตจักรไม่ได้คิดถึงถ้อยคำนี้ก็เป็นไงครับต่างคนต่างทำลายกันต่างคนต่างแย่งชิงกันต่างคนต่างก็อิจฉากัน แต่คริสต์มาสกำลังจะมาถึงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหวังใจถ้าเราจะเตรียมใจของเราก็ขอให้เราเตรียมใจโดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามัคคีธรรมหนุนใจกันและร่วมกันในการมานมัสการพระเจ้า เตรียมใจนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่พระคำของพระเจ้าอยากให้เราเตรียมในการที่องค์พระกุมารน้อยจะเสด็จมาท่ามกลางเรานั้นก็ขอให้เราเตรียมชีวิตของเราสู่การรับใช้ปรนนิบัติ ข้อ7จนถึงข้อที่11ได้พูดถึงการหนุนใจเพื่อให้เราทั้งหลายร่วมกันปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าใช้มือของเรานี่แหละที่จะร่วมกันปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าใช้มือของเรานี่แหละเพื่อที่จะหนุนจิตชูใจนะครับโอบและให้กำลังใจผู้อื่นปรนนิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันยกจับนะครับอะไรต่างๆเพื่อที่ทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเป็นคริสตจักรแห่งการปรนนิบัติรับใช้เพราะฉะนั้นเองจึงอยากให้ท่านนะครับได้หนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเราปรนนิบัติรับใช้ใครครับก็ปรนนิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราอยู่ด้วยกันในคริสตจักรของพระเจ้านั้นก็ขอให้เรารับใช้ซึ่งกันและกัน นั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราถ้าเราจะไปรับใช้ชุมชนจะรับใช้ผู้อื่นในสังคมจะประกาศข่าวประเสริฐในช่วงคริสต์มาสแต่ถ้าเราไม่ได้รับใช้ซึ่งกันและกันในคริสตจักรนะครับมันไม่ได้ถูกเตรียมไว้ก่อนก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถรับใช้ผู้คนได้เช่นกัน พระธรรมมาระโกบอกกับเราอย่างนี้นะครับบทที่9ข้อ50บอกว่าเกลือเป็นของดีแต่ถ้าเกลือหมดรสเค็มแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัวและจงอยู่สงบสุขสามัคคีซึ่งกันและกัน เกลือในที่นี้มีความหมายของคุณค่าตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันแม้แต่ชีวิตของเราในทุกๆวันเรายังคงต้องการเลยครับเกลือแร่หรืออะไรต่างๆที่จะทำให้ชีวิตมีพลานามัยที่ดีมีความแข็งแรงสมบูรณ์ คริสตจักรก็เหมือนกันการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับเป็นเหมือนเกลือที่จะช่วยทำให้คริสตจักรนั้นแข็งแรงสมบูรณ์และอยู่อย่างสงบสุขสามัคคีธรรมเพราะฉะนั้นความหมายของเกลือในตรงนี้นะครับท่านทั้งหลายจงมีเกลือนะครับความหมายก็คือท่านทั้งหลายก็จงปรนนิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันนั่นแหละนะครับเพื่อเราทั้งหลายจะได้เข้าใจว่านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้ายอห์น13ข้อที่34ก็บอกกับเราเช่นกัน เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันอย่างนั้น การรักกันและกันแสดงออกถึงการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าซึ่งกันและกันก็แสดงออกถึงการที่เรารักพระเจ้านั่นเอง ไม่สามารถพูดได้ด้วยปากนะครับการที่เรารักพระเจ้าก็เป็นแต่เสียงเท่านั้นแต่สิ่งที่จะยังคงอยู่ก็คืออะไรครับเราทั้งหลายปรนนิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันจะเห็นว่าเราทั้งหลายได้รักพระเจ้าด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเตรียมก่อนคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะครับในสัปดาห์หน้าเตรียมการปรนนิบัติรับใช้นะครับปรนนิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันและปรนนิบัติรับใช้ชุมชนและสังคม เมื่อเรารับใช้ซึ่งกันและกันแน่นอนนะครับนะความรักของพระเจ้าก็จะขยายออกไปไปสู่ชุมชนไปสู่สังคมนะครับที่อยู่รอบข้างเรานั่นเป็นธรรมชาติและเป็นอัตโนมัติด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้รับใช้ซึ่งกันและกันในคริสตจักรแน่นอนชุมชนและสังคมเราจะไม่สามารถมีอิทธิพลหรือว่ามีสิ่งที่จะเผยแพร่หรือว่าแผ่แพร่ออกไปในความรักของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากหน่วยเล็กๆของเราก่อนและหลังจากนั้นการปฏิบัติก็จะขยายไปสู่ชุมชนและสังคมนะครับยิ่งช่วงโอกาสเทศกาลแบบนี้นะครับผู้คนมีจิตใจที่อ่อนนุ่ม ที่เปิดรับนะครับข่าวประเสริฐและพระกิตติคุณของพระเจ้ามากเลยในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสที่ดีแบบนี้นะครับเพื่อที่จะถวายสรรเสริญแด่พระองค์เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราปฏิบัติรับใช้ชุมชนและสังคมด้วยนะครับยากอบบทที่1ข้อที่27บอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตนให้การรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก ชุมชนสังคมต้องการการเยี่ยมเยียนการช่วยเหลือเด็กกำพร้าหญิงม่ายมีความทุกข์ร้อนและต้องการการช่วยเหลือมากเพราะฉะนั้นพี่น้องครับหนุนใจท่านนะครับรับใช้ปฏิบัติสังคมและชุมชนแต่เริ่มจากการรับใช้ซึ่งกันและกันก่อนและเรารับใช้ปฏิบัติสังคมและชุมชนนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สอง สิ่งแรกก็คือเราหวังใจในพระเจ้าเตรียมจิตใจของเราสิ่งที่สองก็คือ ทำออกมาเป็นการปฏิบัตินะครับสิ่งที่3ที่อยากฝากไว้ในถ้อยคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมโรมบอกกับเราก็คือไม่เพียงแต่การที่เราจะปฏิบัติรับใช้ครับแต่ขอให้เราจัดระเบียบชีวิตของเราจัดระเบียบความคิดของเราจัดระเบียบความเข้าใจในชีวิตของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะรับใช้ซึ่งกันและกันถ้าจิตใจของเราจะ แน่วแน่มั่นคงนะครับก็อาจจะต้อง มีส่วนในการที่เราจะต้องจัดระเบียบจัดความคิดจัดระเบียบชีวิตของเรานะครับนะคือ อย่างน้อยความคิดของเราหรือว่าระเบียบชีวิตของเราเนี่ยขอให้เราได้เห็นถึงความชื่นชมยินดีและความมีสันติสุขในความเชื่อก่อน แน่นอนนะครับระเบียบแห่งความเชื่อของเราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นได้โดยวินัยทางพระคัมภีร์วินัยโดยทางการปฏิบัตินะครับในชีวิตของเราคือการศึกษาพระคำของพระเจ้าการใช้เวลาอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวสามัคคีธรรมนมัสการ การอยู่ร่วมกันการหนุนใจการเป็นพยานการขอบพระคุณพระเจ้าสิ่งเหล่านี้จะเป็นระเบียบชีวิตให้กับเรานะครับเพื่อสร้างความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราได้ด้วยนะครับเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีสันติสุขในความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองพี่น้องครับ ชีวิตก็หลายครั้งอาจจะต้องเติมน้ำมันนะครับบ้างในชีวิตของเราแต่การเติมน้ำมันชีวิตมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเสพสุขสำราญในที่เริงรมย์ต่างๆก็ไม่ใช่นะครับแต่การเติมน้ำมันชีวิตหมายความว่าเราเพิ่มเติมความรักความเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีจากพระเจ้าเนี่ยนะครับผ่านทางถ้อยคำของพระองค์การศึกษาการที่ได้สามัคคีธรรมการอยู่ในชุมชนในกลุ่มพี่น้องคริสเตียนจะช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตของเรานะครับที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขแต่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อท่านได้ อยู่ส่วนตัวได้ใช้เวลาว่างส่วนตัวจัดระเบียบชีวิตในการที่รำพึงหรือว่าคิดถึงความรักของพระเจ้าและใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเรานะครับให้มีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในความเชื่อมากๆจริงๆนะครับก็หนุนใจท่านแบบนี้ พระธรรมโรมบทที่12ข้อที่12บอกว่าจงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นอธิษฐานนะครับนั่นเป็นสิ่งที่จะจัดระเบียบชีวิตของเราได้ มีความหวังอดทนนะครับหลายครั้งความยากลำบากก็เป็นเครื่องมือที่จะฝึกฝนชีวิตของเราและก็ขอให้เราอธิษฐานพระเจ้าขมักเขม้นที่จะอธิษฐานนะครับฟิลิปปีบอกกับเราบอกนี้ว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดขอบคุณพระเจ้านะครับนั่น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์ลักษณะหรือว่าสิ่งที่เป็นจากชีวิตของเราหรือสิ่งที่เราพบเจอแต่แน่นอน ขึ้นอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะนั้นหมายความว่าสายตาความคิดระเบียบชีวิตของเราจัดความคิดของเรามุ่งมองที่ไหนครับมุ่งมองที่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับในชีวิตของเรานั่นเองความชื่นชมยินดีเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นขอให้เราจัดระเบียบชีวิตของเรานะครับโดยการที่เราจะจัดระเบียบชีวิตให้เข้าใจเข้าสู่เข้าถึงความชื่นชมยินดีความมีสันติสุขในความเชื่ออย่างที่ผมได้หนุนใจท่านไปเมื่อสักครู่นะครับจัดระเบียบชีวิตไม่เพียงแต่การคิดถึงความชื่นชมยินดีและสันติสุขที่เราจะพบได้ในพระเจ้าอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจัดระเบียบจัดความคิดของเราคือการที่เราพึ่งพิงในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องที่รักครับเราอย่าลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้อยู่กับชีวิตของเราเสมอนะครับพระองค์ไม่พรากไปเลยจากชีวิตของท่านพระองค์รักท่านและพระองค์อยู่ในท่านพระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางท่านและพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยนะครับที่จะช่วยท่านให้ท่านเองได้ เต็มไปด้วยกำลังเต็มไปด้วย เรี่ยวแรงที่จะชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่อย่างที่โลกเป็น ไม่ใช่อย่างที่โลก หรือสังคมมีเงื่อนไขว่าถ้าจะชื่นชมยินดีหรือถ้าชีวิตจะดีเรียบร้อยอะไรต่างๆก็ต้องพึ่งพิงจากปัจจัยอื่นๆแต่สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนพี่น้องครับระเบียบชีวิตที่สำคัญคือการพึ่งพิงในพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดทรงช่วยหนุนใจเราและช่วยเหลือเรา ก็อีกแล้วนะครับ ถ้าเราจะพึ่งพิงในพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องก็ทราบผมก็เน้นย้ำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานผ่านอะไรครับ ผ่านถ้อยคำของพระเจ้าผ่านพระคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองก็ ยังไงก็ต้องกลับไปที่พระคำของพระเจ้านะครับการพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หมายความว่าเราพึ่งพิงในพระคำของพระเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานผ่านพระคำของพระเจ้าและมีฤทธิ์เดชณที่นั่นเพราะฉะนั้นชีวิตของเราถ้าเราจะจัดระเบียบโดยการพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะครับ1เทสโลนิกาบทที่1ข้อ5นะครับข้อพระคัมภีร์ที่ท้ายที่อยากจะฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับ และข่าวประเสริฐของเราที่มาถึงท่านไม่ใช่มาด้วยถ้อยคำเท่านั้นแต่ด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยความไว้ใจอันเต็มเปี่ยม ข่าวประเสริฐปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ เป็นเรื่องราวสิ่งที่การช่วยเหลือการช่วยให้รอดของพระเยซูคริสต์ของพระเจ้าที่มาถึงเราแต่ข่าวประเสริฐนี้ไม่ได้มาเฉพาะเป็นเพียงคำพูดหรือถ้อยคำผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมได้พูดได้กล่าวกับพี่น้องนะครับไม่ใช่เป็นเพียงถ้อยคำเพราะว่าผมอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าพูดถ้อยคำของพระเจ้าและผมก็เชื่อแน่นอนว่าฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะอยู่ในถ้อยคำในสิ่งที่พี่น้องได้ยินได้ฟังถ้าพี่น้องรับไว้ด้วยใจเชื่อและใจศรัทธาด้วยใจที่มีความหวังใจอันเต็มเปี่ยม ฤทธิเดชนี้ก็จะอยู่ในชีวิตของท่านเช่นกันการพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำงานผ่านเราซึ่งกันและกันแม้แต่ว่าเรามี ในคลิปวิดีโอที่เราส่งกันและกันทุกๆสัปดาห์อย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะมีความหวังใจเต็มเปี่ยมนั้นได้ก็ขอพระเจ้าได้โปรดทรงช่วยท่านนะครับให้เต็มไปด้วยความหวังใจที่เต็มเปี่ยมนี้จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับเตรียมชีวิตพร้อมรับการเสด็จมาในคริสต์มาสที่จะถึง เตรียมยังไงครับเตรียมด้วยหัวใจของเราที่เต็มไปด้วยความหวังใจหวังใจโดยพระคำของพระเจ้าโดยการที่เราได้อยู่ร่วมสามัคคีธรรมปรนนิบัติร่วมสามัคคีธรรมนะครับซึ่งกันและกันรับใช้กันและกันแล้วก็ เรียกว่าอยู่ในร่วมนมัสการ เตรียมชีวิตของเราโดยการที่เราปรนนิบัติกันและกัน ปรนนิบัติสังคมปรนนิบัติชุมชนทำให้เรามีกำลังทำให้เรามีโอกาสแสดงความรักของพระเจ้าเตรียมชีวิตของเราในช่วงคริสต์มาสคือการที่เราจัดระเบียบความคิดจัดระเบียบชีวิตของเรา จัดเข้าใจว่าแน่นอนชีวิตเราชื่นชมยินดีเรามีสันติสุขในความเชื่อในพระเจ้านะครับเรียนรู้ที่จะเดินในสันติสุขแห่งความเชื่อในพระเจ้าเดินในความชื่นชมยินดีของพระเจ้าผมก็ชื่นชมคริสตจักรของเราชื่อสันติสุขเต็มล้นพี่น้องครับให้มันจริงในชีวิตของเรานะครับโดยการที่เราพึ่งพิงพระเจ้าในความเชื่อและพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์ แน่นอนนะครับสันติสุขจะเต็มล้นในชีวิตของท่านเสมอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้นะครับขอพระเจ้าหนุนใจท่านเต็มไปด้วยความหวังใจ ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและจัดระเบียบชีวิตของท่านโดยชื่นชมยินดีมีความหวังในความเชื่อและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์หนุนใจชูใจเราทุกๆท่านให้ชื่นชมยินดีในวันคริสต์มาสในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและช่วงเวลาที่มีความสุขนี้ของพวกเราทั้งหลายขอพระเจ้าโปรดทรงอำนวยพระพรเราพบกันในสัปดาห์หน้านะครับขอพระเจ้าโปรดทรงนำพาอำนวยพระพรอธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับที่จะเดินทางด้วยความปลอดภัยไปเยี่ยมพี่น้องและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับที่เราจะมีส่วนในการที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเจ้าในช่วงเวลานี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อเตรียมชีวิต และเตรียมจิตใจโดยที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายมีความหวังใจในพระเจ้าและข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสที่พระเจ้าประทานโอกาสให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับใช้พระองค์และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักจัดระเบียบของชีวิตให้ดีเพื่อที่จะมีความชื่นชมยินดีเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเดินไปโดยกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้พระเจ้าขอโปรดทรงเมตตาอำนวยพระพรช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ให้เต็มไปด้วยกำลังของพระเจ้าและพร้อมต่อการที่องค์พระกุมารน้อยองค์พระกุมารเยซูจะเสด็จลงมาในโลกนี้และพระองค์จะเสด็จเข้ามาในจิตใจของเราเพื่อเราจะระลึกนึกถึงวันคริสต์มาสและร่วมกันเฉลิมฉลองวันแห่งความชื่นชมยินดีนั้นถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องคริสตจักรสันติสุขเต็มล้นทุกท่านสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราจะพบกันในสัปดาห์ที่จะถึงขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในที่สูงสุดครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
แต่เขาอยู่